สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูน้ำอ้อยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมา สอนแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องมุมภายในและมุมภายนอกนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะไป รับฟังกันได้เลยนะคะ และนี่คือ มุมภายในและมุมภายนอกค่ะ ค่ะ เราก็จะมาสังเกตนะคะ รูปภาพ บนจอนะคะ จะสังเกตนะคะว่ามีเส้นตรง MN เป็นเส้นตัดขวาง ตัดเส้นตรง IJ และ เส้นตรง KL นะคะ ก็จะทำให้เกิดมุม อยู่ทั้งหมด 8 มุมนะคะ ในที่นี้เราจะมาสังเกตมุมภายในกันก่อนนะคะ ว่ามันคือมุมไหนบ้างนะคะ นักเรียนเห็นมุม 2 ไหมคะ มุม 2 มุม 3 มุม 6 และ มุม 7 ไหมคะเด็กๆ ก็คือ มุม 2 มุม 3 มุม 6 และมุม 7 ตรงนี้นะคะ เป็นมุมที่เกิดขึ้นภายใน ของ เส้นตัด ขวางที่ไปตัดกับเส้นตรง IJ และเส้นตรง KL นะคะ นั่นก็คือมุม 2 มุม 3 มุม 6 และมุม 7 เป็นมุมภายในนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มุม 1 สังเกตนะคะ มุม 8 มุม 4 มุม 5 นะคะ สังเกตว่า 4 มุมนี้นะคะ เป็นมุมที่อยู่ภายนอก ของ เส้นตัด ขวางที่ไปตัดกับเส้นตรง IJ และเส้นตรง KL นะคะ จึงเรียกมุม 1 มุม 4 มุม 5 และมุม 8 นี้ว่าเป็นมุมภายนอกนั่นเองนะคะ ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เด็กๆ เราจะสังเกตเห็นมุมภายในใช่ไหมคะ ที่เป็น มุม 2 มุม 3 ตรงนี้ใช่ไหมคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมุม 6 และมุม 7 ตรงนี้ใช่ไหมลูก เราจะเห็นว่ามันเป็นมุมภายใน มุม 2 กับมุม 3 ตรงนี้เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันใช่ไหมคะ และมุม 7 กับมุม 6 ตรงนี้ก็เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้าง เดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ดังนั้นเราจะเรียกมุม 2 กับมุม 3 นะคะ และมุม 6 กับมุม 7 ว่า เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ขวางนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมา สังเกตอีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้มุม 2 มุม 3 เนาะ แล้วก็มุม 6 มุม 7 นะคะ อันนี้นักเรียนสังเกต มันจะอยู่ข้างเดียวกันใช่ไหมคะ เราจึงบอกว่ามุมเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ต่อไปนะคะ เราจะมาสังเกตมุม 2 กับมุม 6 นะคะ มุม 2 กับมุม 6 ตรงนี้นะคะ เป็นมุมภายในเหมือนกัน แต่อยู่คนละ ข้างใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะเรียกมุม 2 กับมุม 6 นี้ว่าเป็นมุมภายใน ที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนะคะ และอีกเส้นหนึ่งก็คือ มุม 3 กับมุม 7 นะคะ ก็จะเป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะตอบว่ามุม 2 กับมุม 6 และมุม 3 กับมุม 7 เป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาพิจารณา รูปภาพ กันนะคะ จะสังเกตนะคะ เห็นเส้นตรงถอทอนะคะ เป็นเส้นตัดขวางนะคะ ตัดเส้นตรงทอนอและเส้นตรงปบนะคะ ที่จุดดอและจุดตอตามลำดับนะคะ ค่ะเด็กๆ เราก็จะมาสังเกตมุมภายในกันก่อนเนาะ มุมภายใน ในที่นี้นะคะ ก็จะ สังเกตไปที่มุม 2 มุม 3 มุม 6 และก็มุม 7 ใช่ไหมลูก จะเป็นมุมภายในที่เกิดขึ้นระหว่างการที่มีเส้นตรง 1 เส้นนะคะ ไปตัดกับเส้นตรงคู่ 1 นั่นเองนะคะ จึงทำให้เกิดมุมภายใน ดังนั้นนะคะ เราก็จะเรียกมุม 2 มุม 3 มุม 6 และมุม 7 เป็นมุมภายในนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาสังเกตมุม 1 มุม 4 มุม 5 มุม 8 นะคะ ก็จะทำนองเดียวกันนะคะมันจะมีเส้นตรง1เส้นเนาะมาตัดกับเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้เกิดมุม เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเราก็จะ สังเกตเห็นได้ว่า มุม 1 มุม 4 มุม 5 แล้วก็มุม 8 นะคะเป็นมุมภายนอกนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะ ค่ะเราจะสังเกตมุมภายในนะคะจะสังเกตเห็นมุม 2 กับมุม 3 ใช่ไหมคะมันเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะแล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งเป็น มุม 6 แล้วก็มุมขออภัยค่ะ คุณครู วาดเกินไปนะคะด้วยความที่ใช้เมาส์นะคะมันก็เลยผิดเพี้ยนไปบ้าง ค่ะไปต่อนะคะสังเกตมุม 6 แล้วก็มุม 7 นะคะจะเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเวลาที่เราจะเขียนตอบก็จะเป็น มุม 2 กับมุม 3 และมุม 6 กับมุม 7 เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ ค่ะอีกฝั่งหนึ่ง สังเกตนะคะก็จะเห็นมุม 2 กับมุม 7 แล้วก็มุม 6 กับมุม 3 นะคะ ก็เป็นมุมภายในเหมือนกันแต่มุม 2 กับมุม 7 เป็นมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ มุม 3 กับมุม 6 ก็เหมือนกันค่ะเป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างเหมือนกันดังนั้นก็จะ เขียนคำตอบในลักษณะนี้นะคะก็คือมุม 2 กับมุม 7 และมุม 3 กับมุม 6 เป็นมุมภายในที่อยู่ คนละข้างของเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาฝึกทักษะกันนะคะเด็กๆในที่นี้เขาจะถามว่ามุมใดเป็นมุมภายในและมุมใดเป็นมุมภายนอกนะคะ ง่ายๆค่ะเด็กๆไม่ยากเลยเพราะคุณครูอธิบายไว้แล้วถ้าคนไหนตั้งใจฟังหนูจะรู้แค่เห็นภาพหนูจะมองออกเลยว่าเอ๊ะมุมนี้นี่นาน่าจะเป็นมุมภายในและมุมตรงนี้นี่นาน่าจะเป็นมุมภายนอกนะคะโอเค ครูให้เวลาคิดนะคะติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยนะคะ มุม ภายในได้แก่ มุม 5 มุม 6 มุม 7 แล้วก็มุม 8 นะคะ ส่วนมุมภายนอก ได้แก่นะคะ มุม 1 มุม 2 มุม 3 และ มุม 4 นะคะ หลายคนอาจจะตอบถูกนะคะ คุณครูก็ ภาวนาเนาะให้หลายคนเข้าใจในสิ่งที่คุณครูอธิบายมาก่อนหน้านี้เพื่อที่จะมา ฝึกทักษะกันนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาฝึกทักษะกันอีกสัก ข้อสองข้อเนาะ ต่อไปค่ะ ฝึกทักษะนะคะ สังเกตรูปภาพมุมใดเป็นมุมภายในและมุมใดเป็นมุมภายนอกนะคะ ก็จะเห็นนะคะเด็กๆครูจะให้เวลาคิดเนาะ โอเค เชื่อแล้วแหละว่าหลายคนตอบถูกนะคะ มาเฉลยกันนะคะ มุมภายในได้แก่ มุม 2 มุม 3 มุม 5 และก็มุม 8 นะคะ แล้วมุมภายนอกล่ะ มุมภายนอกก็จะได้แก่มุมไหนคะ มุม 1 มุม 4 มุม 6 และมุม 7 นั่นเองนะคะ อีกข้อนึงนะคะ ให้นักเรียนได้คิดกันนะ ให้บอกว่ามุมไหนเป็นมุมภายใน มุมไหนเป็นมุมภายนอกนะคะ โอเค เฉลยนะคะเด็กๆ มุมภายในได้แก่ มุม 3 มุม 4 มุม 5 และมุม 6 นะคะ ส่วนมุมภายนอก ก็ได้แก่ มุม 1 มุม 2 มุม 7 และก็มุม 8 นะคะ คุณครูขอปรบมือให้กับ นักเรียน ที่ตอบถูกนะคะ หรือเดาถูกในใจนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยว สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ ได้ทำแบบฝึกหัด 6.7 หน้า 44 นะคะ เด็กๆ เพื่อเป็นการฝึกทักษะในหัวข้อมุมภายใน และมุมภายนอกนะคะ เด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาแนะนำการทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 44 ตรงนี้นะคะ เด็กๆ โดยหยิบข้อ 2 มาเพื่อเป็นตัวอย่างให้เด็กๆนะคะ เป็นแนวทางให้เด็กๆได้ศึกษาแล้วก็ ตอบนะคะ ลงในแบบฝึกหัดนะคะ โดยเราจะลอกข้อ 2 นี้ลงไปด้วยนะคะ เด็กๆ ค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ มีเส้นตรง GS แล้วก็เส้นตรง IJ ใช่ไหมคะเด็กๆ โดยมี ส่วนของเส้นตรง KL ตัดผ่านใช่ไหมคะ หรือเป็น เส้นตัดขวางนั่นเองนะคะทำให้เกิดมุมทั้งหมด 8 มุมด้วยกันนะคะ เด็กๆ สังเกตค่ะ มุมภายในได้แก่มุมใดบ้างคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ มุม 3 มุม 4 มุม 5 และมุม 6 เป็นมุมภายในนะคะ เวลาที่เด็กๆจะตอบเด็กๆจะต้องเขียนในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ มุมใดบ้างเป็นมุมภายนอกนะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือมุม 1 มุม 2 มุม 7 และมุม 8 เป็นมุมภายนอกนั่นเองค่ะเด็กๆ ยังไงนะคะ หนูก็อย่าลืมไปฝึก ทักษะโดยการทำแบบฝึกหัด 6.7 หน้า 44 กันนะคะเด็กๆ เราก็จะมาสรุปความรู้ในเรื่องของมุมภายในและมุมภายนอกกันนะคะ มุมภายใน คือมุมที่อยู่ บนด้านเดียวกันของเส้นตัด และอยู่ภายในระหว่างเส้นขนานนะคะ ต่อไปค่ะ มุมภายนอกนะคะ มุมภายนอกคือมุมที่อยู่บนด้านเดียวกันของเส้นตัด และอยู่ภายนอกเส้นขนานนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยก็ ขอ จบการสอน และการให้ความรู้เทคนิคในการสังเกตมุมภายในมุมภายนอกนะคะ ไว้เพียงแค่นี้ คุณครูก็หวังว่านักเรียนนะคะ จะนำความรู้นี้ไปทำ ใบงานนะคะ ไปต่อยอดในเรื่องของการทำใบงาน แล้วก็ในเรื่องของการเรียนเรื่องต่อไปนะคะ ซึ่งเรื่องต่อไปนี้ก็จะมาจากนี่แหละค่ะ สังเกตมาอีกนิดเดียวเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ต้องขอลาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ นักเรียนอย่าลืม กด กระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการติดตามสำหรับการที่คุณครูได้ทำคลิปสอนนะคะ อย่าลืมอะไรนะที่ภาษา วัยรุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะคะเด็กๆ Subscribe เหรอคะSubscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคุณครูฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปค่ะ